สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับใครที่กำลังมองหาการหาเงินออนไลน์นะครับหรือว่าธุรกิจออนไลน์นะครับวันนี้ผมมีโครงการดีๆมาแนะนำนะครับแต่ก่อนอื่นเลยผมบอกไว้เลยว่าด่วนและด่วนที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเขารับจำนวนจำกัดนะครับโครงการดีๆอย่างนี้น้อยนะครับที่จะมานะครับก็คือโครงการซิมปันสุขนะครับซิมปันสุขเป็นคลื่นน้องใหม่ของประเทศไทยเราเองนะครับได้รับการ ประกอบกิจการถูกต้องตามกฎหมายนะครับจากกสทช.โทรคมนาคมเรียบร้อยนะครับหลักการเพียงง่ายๆเพียงคุณใช้ซิมปันสุขตอนนี้นะครับคุณก็สามารถเป็นหุ้นส่วนบริษัททันทีนะครับผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับนะครับทุกๆการเติมเงินและทุกๆการใช้บริการของคลื่นนี้นะครับบริษัทก็จะมีส่วนแบ่งให้คุณทันทีนะครับผมถึงบอกว่าด่วนและด่วนมากๆนะครับส่วนใครที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง คิว อาร์ Code แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับให้ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไปสมัครกันครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับช้าอดหมดได้เป็นหุ้นส่วนนะ ไปเลยครับ